ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
นะครับจุดสวยที่สุดที่ยืนมองก็เป็นของประเทศลาว
ถูก
และที่มองไปสวยงามที่สุดก็เป็นของประเทศลาว
ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นพื้นที่ละเอียดอ่อนที่สุด ปกติก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมเล่าเกร็ดให้ฟังว่าการปักปันเขตแดนรอบประเทศนะครับไม่ว่าชายแดนไทยลาวชายแดนไทยกัมพูชา พม่ามาเลเนี่ย ซึ่งก็ยังเหลือเป็นจำนวนมากเนี่ยเขาเรียกว่ามีคณะกรรมการ JBC
อืมปักปันเขตแดน
คณะกรรมการปักปันเขตแดน มีเงื่อนไขตกลงกันว่าง่ายๆว่า ถ้าพื้นที่ตรงไหนปักแล้วมีปัญหาเนี่ยจะไม่ปัก แล้วให้เป็นเขตพื้นที่การอ้างสิทธิ์หรือชาวบ้านเรียกว่าเป็นเขตพื้นที่ทับซ้อน นะครับ และก็รอความเจริญของสองชาติที่เท่ากันก่อน แล้วจึงค่อยคิดจะปักคือแปลว่าปักแล้วจะมีเรื่องก็ไม่ต้องปักอะมันไม่มีทางจะเท่ากันหรอก
เพราะในแง่ประชาชนไม่ทะเลาะกันอยู่แล้ว
เพราะประชาชนไปมาหาสู่กันเหมือนอย่างที่ว่าเนี่ยแต่ทันทีประกาศเขตอุทยานพัวเนี่ยกลายเป็นเรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจุดสวยที่สุดของภูชี้ฟ้าคนไทยก็จะไม่ได้เข้าต่อไปต้องใช้วีซ่าแล้ว ต้อง
ถูกต้อง
ใช้พาสปอร์ตเข้าไปเป็น
นี่หลายคนอาจจะไม่รู้นะ
boarding pass เข้าไป
ใช่
จะกลายเป็นเรื่องอื่นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งที่สองชาติไปมาหาสู่กันเป็นปกติแต่พอเอากฎหมายไปว่ากันแล้วเนี่ย และความเป็นจริงเนี่ยนะครับไอ้ กรมอุทยานเนี่ยที่แยกมาจากกรมป่าไม้เนี่ยจากกระทรวงเกษตรมากระทรวงทรัพย์มันมีปัญหาเรื่องการประกาศอุทยานไปทับที่ชาวบ้านเนี่ย เราเพิ่งไปสกลนครมาเนี่ย นะครับวัดถ้ำผาแด่นเนี่ยเขาสร้างสวยงามชาวบ้านไปปีละล้าน ไปประกาศวนอุทยานเพื่อจะตั้งด่านไปเก็บค่าขึ้นเนี่ย100 บาท <laughs> คือหมายความว่าปล้นพระเลย
จะผมพลาด
ปล้นวัดปล้นพระเนี่ย
ปีหนึ่งล้านคนคนละร้อย
ก็100 ล้านกลมๆแล้ว
100 ล้าน
นะครับบางปีก็จะมากกว่านี้กันเสียด้วยซ้ำ แต่ว่ามันยกตัวอย่างให้เห็นว่า หลักคิดมันง่ายไป คือคิดจะเอาประโยชน์เหมือนวันนี้เหมือนกัน คือความเป็นจริงแล้วเนี่ยรัฐต้องมาจัด นะครับเรื่องที่ดินทำกินให้มันถูกต้อง นะครับในเรื่องเอกสารสิทธิ์ การประกาศอุทยานใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ต้องไม่กระทบผู้ที่อยู่มาก่อน นะครับ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าณขนาดนี้เนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันเป็นต้องเป็นวาระแห่งชาติด้วย
ต้องเป็นวาระแห่งชาติ
เพราะว่าความจริงเนี่ย10 ล้านคนอาจจะเป็น10 ล้านครอบครัว <laughs> อาจจะคูณ3คูณ4เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เขาไม่มีที่ทำกินนะ
ไม่มี
แล้วก็รัฐก็วางก็หมายความว่าไอ้ที่ที่เป็นของชาวบ้านเนี่ยนอกจากไม่ออกเอกสารสิทธิ์ให้เขาเนี่ย นะครับอย่างที่อื่นๆเนี่ยกลุ่มทุนเนี่ยเข้าไปยึดครองหมด นะครับนี่เทียบแล้วแสนกว่าไร่เนี่ย นายทุนเจ้าเดียวยังไม่ได้เลย นะครับนายทุนนี่เอกสารสิทธิ์พร้อมนะ นะครับไม่มีก็ต้องมีเอกสารสิทธิ์มาจากไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่สค1บิน นะครับนส3กบินโฉนดบิน ทุกอย่างบินไปได้หมดแต่กรณีของชาวบ้านเนี่ยคือนอกจากไม่แก้ไขปัญหาตามพันธสัญญาแล้วและที่นี่เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับมาประทับรอยพระบาทเนี่ยมันจะมีสักกี่ที่ นะครับที่เป็นพยานเป็นหลักฐาน คือหมายความว่าคนที่มาเป็นรัฐบาลรุ่นหลังเนี่ยนะครับอย่างไอ้เจ้ากระทรวงทรัพย์เนี่ยจะคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ มีหน้าที่ทำตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าแผ่นดิน นะครับคนอยู่กับป่าได้เพราะว่านี่มันเป็นยุติสงคราม
ใช่
มันเป็นเงื่อนไขเนี่ยนะครับและต้องมีการปฏิบัติตาม แต่ว่าไอ้สิ่งที่กำลังจะละเมิดเนี่ยผมไม่รู้ว่าหลักคิดคือบางทีเจ้ากระทรวงเวลามันนั่งเนี่ยไอ้กลไกรัฐเนี่ยข้าราชการมันมักง่าย และก็มักจะคิดอะไรง่ายๆและคิดอะไรจะได้ประโยชน์โดยไม่ได้มอง นะครับเนี่ยผมคุยกับพี่นกเขาบ่อยๆพี่นกเขาแก้ไขปัญหาเรื่องชาวบ้าน เวลาไอ้กรมป่าไม้เนี่ยยกที่ป่าสงวนเสื่อมโทรมให้สปก.ทีไรมีปัญหาทุกทียกให้ที50,000 ไร่แสนไร่ แต่พอเอาแผนที่ไปวงเข้าชาวบ้านไปอยู่ก่อนหมดแล้ว
ใช่
แล้วก็ไม่ยอมไปประกาศให้กับคนที่อยู่ก่อนนะและคนไปอยู่ใหม่ก็อยู่ไม่ได้เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดนี่คือรัฐ
แล้วนี่ขยายเหมืองทองนี่นะที่ไปเสียเหลี่ยมเข้ามาเนี่ยนะ
400,000 ไร่
จะไปถอนสปก.เขา หลอกให้เขาเซ็นเอกสารเนี่ยนี่หลายจังหวัดนะ ล่าสุดเนี่ยก็ทางใต้หลีเป๊ะอุลาลาโวยอะไรเนี่ย ซึ่ง ตรวจสอบแล้วนะบอกให้เพิกถอนโฉนดเป็นผู้มีโฉนดเนี่ยจะไปปิดทางนักเรียนปิดทางเดินทางปิดทางลงทะเลของชาวบ้าน นี่วันก่อนรายการหนุ่มกรรชัยซึ่งมันทำรายงานทางส่วนใหญ่ก็ทำเรื่องภาคสังคมเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นี่ลงมาถึงปัญหาชาวบ้านแล้ว แต่ปัญหาพวกนี้เยอะมากนะครับหลายพื้นที่ผมไปทำมาก็หลายคดีนะครับแล้วก็ต้องหาทางอยู่ร่วมกันพี่ตู่นี่ก็เขาเดินทาง เยอะมากนะครับในเขตพื้นที่ชาวเขาชาวดอยต่างๆไปเป็นครูอาสาต่างๆเราเห็นปัญหาพวกนี้เยอะ แล้วปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาสะสมซึ่งแก้ได้ด้วยนโยบายรัฐ นะครับฉะนั้นขณะนี้ก็เขาก็บอกแล้วว่าถ้าพรรคไหนมีนโยบายชัดเจน
ที่เป็นรูปธรรม
เป็นรูปธรรมเขาก็จะเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายเนี่ยให้คะแนน
ทีนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญเพิ่มเติมนิดนึงว่า มีหลายกรณีนะสมัยผมเป็นครูดอยเนี่ย เช่นว่า ชาวบ้านสองฝากเนี่ยนะครับฝากซ้ายฝากขวาถนนเนี่ย เวลาที่พวกนี้เข้าไปยึดมันไม่ยึดทีเดียวมันยึดฝั่งซ้าย หรือว่าฝั่งขวาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ย
ตีกัน
ตีกันทะเลาะกัน คือหมายความว่าไอ้คนไหนที่ได้ประโยชน์มันก็ไม่ช่วยอีกฝั่งหนึ่งไม่สามัคคีชาวบ้านแตกสามัคคีเอาทีละฝั่ง
ใช่
เหมือนกรณีนี้ระวังมันเอาทีละครึ่งนะ
ใช่
เอาทีละครึ่งชาวบ้านที่ไม่โดนก็มีความรู้สึกไม่ใช่ธุระของข้าพเจ้า ใช่ไหมและหลังจากนั้นอีกที่เหลือก็เอาในเวลาต่อมา
ก็โดนหมดอะ
เป็นกลไกรัฐนะครับเชิญนะ
เชิญเมื่อกี้